อูนิจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ต้องพูดถึงว่ามาตรฐานสุดยอดมากนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเนี่ยฮะสุดยอดมากๆอ่ะเปิดดูด้วยครับ สามสิบกรัมนะเนี่ยฮะดูโอ้โหยิ่งกว่าทองคำอีก อืม แกะๆให้ดูเนื้อครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ใครอยากกินอูนินะครับตอนนี้ราคาก็แพงแหละนี่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทไหนปอนดูนี่โอ้โหคุณลูกค้า เอามาโชว์ให้เห็นแบบนี้เลยเนี่ย นะครับ มามามาผมขายร่วมกับบุฟเฟ่ต์นะเนี่ยพันพันร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย แต่ถ้าขายราคานี้ก็จะเป็นอูนิแพงมากตอนนี้แพงจริงๆแต่นี่ครับดูความสวยของเขา ไซส์เล็กกำลังดีนะครับกินคนหนึ่งสองคนนะครับ ใส่สาหร่ายนิดนึงนะ ก็แวะมาครับที่ไฮโซซูชิครับ อูนิไข่หอยเม่นแบบนี้นะครับขายร่วมกับบุฟเฟ่
สองท่านนะครับผม
ราคาไม่แพง
สแกนแล้วก็เลือกโต๊ะได้เลยนะครับผม
จัดไป อ่ะปิดเลยปอน สุดยอดโอเค นี่ครับยอดมาก